ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นาวมีแบบว่าไม่มีอะไรนะ <laughs> แค่จะมานี่เลยบอกว่าอะไรว่า2 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวทักทายก่อนเร็วตัวเอง โคตรดื้อเลยอ่ะ คือใครแบบมีวิธีการเลี้ยงหมาแบบไซบีเรียนแบบว่าที่ดีอ่ะแบบแนะนำนาวมาหน่อยนะ คือมันดื้อมาก คือในห้องอ่ะแบบเวลาตื่นมาตอนเช้าจะให้มันนอนในห้องใช่ปะมันก็จะแบบรื้อทุกอย่างถ้าเราไม่ตื่นตามที่มันต้องการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ คือถ้าไม่ให้มันนอนในห้อง มันก็จะไม่ยอม มันก็จะร้องลั่นบ้าน คือทางบ้านก็จะไม่ได้นอนนะคะ ใครมีวิธีการเลี้ยงหมาหรือว่าใครจะรับเลี้ยงมันนะ ช่วยบอกหน่อยนะ ช่วยมันเลี้ยงหน่อยนะ แม่งโคตรจะดื้อเลย แต่แบบรักมันนะ ใช่แล้วดูอ้วนเปล่าโอ้ยเริ่มตัวใหญ่แล้วนะ ทุกวันนี้นะเริ่มจะแบบอุ้มไม่ไหวแล้ว แค่2 เดือนเองอะถ้าโตขึ้นกว่านี้ก็คงจะอุ้มไม่ไหวแล้วนะเลมอนนี่ถ่ายกล้องหน่อยเร็ว เดี๋ยวหอมให้ดู แต่มันน่ารักนะ <laughs> เอ้ยเนี่ยเลมอนเห่าดิเห่าโหรักแม่เอออย่าดื้อนะลูก <laughs> โอเควันนี้ไม่มีอะไรแค่อยากมาถ่ายเลมอนให้ดูกันนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย